ตำนานนมวัวแดง จากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ตำนานนมวัวแดง หรือนมไทยเดนมาร์ก เกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมราษฎรทั่วทุกจังหวัด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นว่าเด็กไทยในชนบทจำนวนมากขาดแคลนสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนจากนมวัว ให้เด็กจำนวนมากมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น ลดปัญหาขาดสารอาหารที่เคยแพร่หลายในยุคนั้น นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงสนับสนุนนมไทยจิตรลดา โดยทรงถือหุ้นใหญ่ แต่ไม่เคยทรงรับผลกำไรแม้แต่บาทเดียว รายได้ทั้งหมดถูกนำไปช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลน ให้มีโอกาสเติบโตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น